มาแล้วนะครับ เบาะ Gcraft Gcraft สำหรับใส่ ซี ที หนึ่งสองห้า สั่งตรงมาเลยนะครับจาก จากคุณอ้น คุณอ้น เล่นเป็นเพื่อนพ่อ ผมจะ มาแกะกล่องแล้วนะครับรถยังไม่มาเลยนะครับ บอกมาก่อนแล้วครับ <laughs> ยังไม่มานะครับโอ้โหดูจากการแกะกล่องนะครับเห็นตัวเป็นๆเลยนะครับเบาะ เบาะคนซ้อน Gcraft นะครับ ของ ซี ที หนึ่งสองห้า ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับโอ้โห ดูดิครับ ตอนก่อนมาน้องอ้นก็ก็แกะเช็ดของให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สมคำล่ำลือไหมครับโอ้โห ดูโลโก้สิครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ยโลโก้ โอ้ มีมีเห็นไหมครับเห็นไหมครับปักเย็บบอกมาแบบสวยเลยนะครับ ดูรูปทรงนะครับ อือหือ อือหือ ดูท้ายนะครับ งานดีเลยนะครับนี่ สมราคาจริงๆเลยนะครับ โอ้โห สมราคามากนะครับในกล่องมีอะไรอีกไหมครับ ในกล่องมี เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ วางเบาะ โอ้ในกล่องมีคู่มือนะฮะ น่าจะเป็นคู่มือการติดตั้ง น็อตอีกสองตัว มีอะไรไหม อ้าว อ้าว ไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย มีแค่น็อตแถมมาให้สองตัวนี่คือผมไม่แน่ใจว่าเขาเขาประกอบมาให้แล้วหรือเปล่านะครับเนี่ยดูสิครับ ซูมไปใกล้ๆครับ เนี่ยดูงานเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเขาประกอบมาให้ผมแล้วหรือเปล่าครับ คือที่ผมเลือกเลือกแบรนด์แบรนด์นี้นะครับไอ้แบรนด์ Gcraft เนี่ยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีใครใส่ แล้วก็ทรงมันก็แบบ มันไม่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 ติดฐานเนี่ยไอ้ฐานเบาะคนซ้อนนะครับ คือเดี๋ยวผมจะวาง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 ตรงนี้ดูวางบนกล่องก็ได้ครับ ไม่ดูเนี่ยดูดูนะครับ เนี่ยพอเวลาเราใส่ปุ๊บใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ยดูนะครับมันจะห่างๆ เนี่ยเนี่ยเห็นกันไหมครับมันจะห่างๆคือดูรวมๆแล้วมัน มันใช่อะครับ
มีเสน่ห์เหลือเกิน
อืมมีเสน่ห์จริงๆครับเนี่ย เนี่ยไม่แน่ใจว่าแม่บ้านจะชอบไหมนะครับทรงเนี่ยนั่งแล้วตูดจะแข็งไหม <laughs> โอ้โหสวยจริงๆครับถูกใจครับต้องขอบคุณน้องอ้นด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้น้องอ้นนี่คือไม่เห็นแล้วครับเบาะ G-Craft เงี้ย สวยครับสวยสวยโดนใจ โอเค ไว้ผมได้รถมาแล้วผมจะรีวิวตอนใส่ให้ดูนะครับ วันนี้มามา unbox กล่อง ให้ดูเบาะ G-Craft แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากฝากติดตามช่องเลยนะครับผมเต้เต้วีล็อก อย่าลืมติดตามกดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้คนดูน้อยเลยครับไม่มีคนดูเลย <laughs> ไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ